ไม่มีปัญหาดิ
พี่เอแต่งรูปเก่งมากเราเจอตัวจริงพี่เอแล้วพอได้ดูนั้นใครวะ
ครับ พี่คิมคะหนูไม่ได้แต่งนะคะเวลาบางทีตัวหนึ่งยืดเลยหดได้ถ้าไปทะเลปุ๊บมันร้อนนะคะมันบีบตัวมันบีบ
จริงเหรอ
แต่ภาพที่ขำมากคือภาพที่พี่เอปีนพี่ภาพที่อั้มพัชราภาลงพี่เอปีนไม่ได้เห็นก้น
เออ
ที่หนูสร้างความเชื่อถือให้กับประชาชนมาว่าหนูสวยจริงเนี่ยโดนทำลายภายใน1
เออ
วินาทีด้วยความแบบว่าผิดพลาดทางการส่งโซเชียลคือเหมือนพี่คิมกับแจ็คเนี่ยแจ็คส่ง
จริง
AirDrop ให้พี่เอหน่อยปรากฏว่าพี่คิมก็ไอ้ไม่ใช่พี่
เออส่งให้หน่อย
<laughs> หนูขอโทษพี่คิมอะ
ได้
ได
บังเอิญเปิด
้
AirDrop ไปด้วยพอดีปรากฏว่าแจ็คแทนที่จะส่งให้หนูก็ส่งให้เจ๊คิม
เออใช่
เจ๊คิมก็คือพี่อ้ำเวลารับปุ๊บโอ้เหมือนนางได้ทองเลยได้รับรางวัลได้รับรางวัลแบบว่า
เออ เข้าทางนางแล้ว
อะไรรางวัลของการแสดงยังไม่ดีใจเท่ากับการได้คลิปนั้นแล้วครับพี่คิม
เออ ไม่ตอนนั้นคือแล้วพี่เอทากวนอิมป่ะที่ตูดอะ
ไม่ทาน้องแจ็คเธออย่ามาดูเธอขอโทษฉันเดี๋ยวนี้เธออย่ามาดูถูกตูดฉัน คืออย่างอื่นฉันอะอาจจะไม่ขาวแต่คือตูดฉันอะขาวมากจริงๆมันเข้าใจป่ะ
เอาจริงแล้วทำไมพี่อ้ำลงแล้วมันดู
ดูอะไรดูปลอมเหรอ
ไม่มันดูแบบโดนแต่งไงเพราะว่าก้นพี่ขาวไง
ไม่ ตูดในวิดีโอจะโดนแต่งได้ไงพี่อ้ำเขาจะย่ำยีหัวใจฉันไปย่ำยีอ่ะเขาจะเอาส่งเสริมได้ไงเขาจะรีทัชได้ยังไงเขาก็ต้องทำให้มันเย่มแย่เนี้ย
อ๋อ เฮ้ยอันนี้พูดดีแล้ว เขาพูดถึงเพลงผม ไม่ต้องเครียด
เนี่ยเส้นโลหิตในสมองตุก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 เลยเนี่ย
ไม่ได้นะพี่เอเพราะว่าปีแล้วเนี่ยเล่นละครพี่อาร์ตเป็นผู้จัดแล้วพี่ก็ไปอะไรเงี้ยแล้วไปกองไงวันนั้นเราก็แบบเฮ้ยดีใจไว้พี่เอมากองมาอะไรให้กำลังใจอะไรเงี้ยพี่เอให้กำลังใจแล้วพี่เอก็แบบเป็นคนที่ชอบแบบถ่ายรูปแล้วก็
เที่ยวดาราใช่ พี่เอมาที่นครนายก ก็บอกด้วยสิว่ามีบอดี้การ์ดไปด้วย2 คน
มีบริการสองคนบอกถ่ายรูปให้พี่เอด้วยนะคะเดี๋ยวพี่เอจะถ่ายตรงนี้นะคะต้องโผล่หน่อยนะคะ
หน้าผามันมีหน้าผาหน่อย
แล้วก็ถ่าย
มันเป็นหน้าผา
พี่เอก็ถ่ายตรงหน้าผา
แล้วบอดี้การ์ดเขาบอกว่า เดินอีกสิพี่เอเดินถอยหลังอีก
ป๊อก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 ขาพลิกเข้าโรงพยาบาล20 วัน
ไม่ใช่ขาหักเลย
ขาหักเลยเหรอ
มันตกเลยตกไอ้บึงนั้นเลยก็น้อยมากคือขาหักแล้วทำยังไงเนี่ยขาหักอยู่กลางป่าอย่างเนี้ย
ขาหัก
พี่คิมขาหัก แล้วทำยังไงวะ
ทำไมวะ
นี่มันคือขาหักกับพี่คิมหนูก็คิดก่อนเลยว่า
แล้วใครช่วย
ไม่มีใครช่วยเลยบังเอิญ
บริการทำไง
บอดี้การ์ดก็ล้มเหมือนกัน คือแบบอุตส่าห์จ้างบอดี้การ์ด2 คนให้ดูแลเวลาพี่เออยู่ในป่าไม่รู้เขารักเราหรือเกลียดเรานะถอยไปอีกถอยไปอีกลึกตกลงไปเลยอ่ะแล้วมันก็บอกว่าไม่หักให้เดินเลยกูบอกว่ากูเป็นเจ้าของขาเนี่ยกูรู้ว่าขากูหักเป็นยังไงมันบอกว่าไม่หักแล้วมันเถียงอีกแล้วพี่เอบอกว่าเสียงอะไรดังแก๊กอ่ะเมื่อกี้มันบอกไม้มั้งครับไอ้เนี้ยพี่บอกไม้ที่ไหนล่ะมีแต่กรวดแล้วก็ทรายแล้วก็หินแล้วก็ปู
ไม้บังคับ
เออ
พอดีเห็นผู้ชายตกปลาอยู่ริมตลิ่งไงเนี้ยค่ะหนูก็เลยเรียกว่าน้องน้องน้องมาช่วยหน่อยเดี๋ยวพี่ให้1,000เลยหนูก็คล่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปขึ้นรถตู้แล้วก็พาไปโรงพยาบาลหมอเอ็กซเรย์บอกว่าหักเต็มเต็มหักเต็มเต็มเลยครับคุณเอเดี๋ยวมันยังบอกเลยว่าไม่หักเหยียบกิ่งไม้
เออทำไง เออ
ใช่มันออกมายัง
เขาไปทำงานอื่นเลย
เสียงแก๊ก ผู้ช่วยบอกเสียงแก๊กบอกเป็นไม้
เขาบอกว่าใช่เป็นไม้เขาบอกเขาไป
ไม้ เขากูขากู
เขาบอกว่าเขาตัวเล็กเกินที่จะทำงานกับพี่เอเดี๋ยวค่ะ
พี่เอจะโดนคนนู้นคนนู้นแกล้งคนนี้อำมีความสุขใช่ไหม
จริงๆเราชอบดูคนอื่นมีความสุขนะเหมือนแจ็คก็เหมือนกันอ่ะที่แจ็คพูดเมื่อกี้ว่าไงนะการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คนอื่นหัวเราะถึงบางครั้งเราจะเจ็บบ้างเราจะเสียเงินบ้างเราจะอะไรบ้างเหมือนกับที่แจ็คพูดเมื่อกี้ว่าที่ทำเพลงนี้มาเพื่ออะไรนะคะ
เหรอ ยังไงยังไง ครับ จริง ครับ คือจริงๆเพลงเนี้ยผมตั้งใจเลยนะพี่เอ
เชื่อไหมคะว่าเขาตั้งใจ
ไม่เพลง